สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับ teacher เหมือนเดิมในคาบประวัติศาสตร์ของเราค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะนักเรียน คลิปแรกจะเป็นคลิปเกี่ยวกับยุคโลหะ เอ๊ะนักเรียนไปดูกันหรือยัง หากนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ดู teacher อยากจะแนะนำให้หนูไปดูคลิปวิดีโอแรกก่อนนะคะ ส่วนในวันนี้ teacher จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่วันนี้ เดี๋ยว teacher ขอให้นักเรียนไปอ่าน conversation พร้อมกันก่อนค่ะ พร้อมแล้วไปเลย
How to protect yourself from COVID nineteen.
How to protect yourself from COVID nineteen.
one. Wear a face mask.
One. Wear a face mask. สวมใส่แมส
Two. Wash your hands often with soap and water.
Two. Wash your hands often with soap and water. ล้างมือด้วยสบู่และน้ำเปล่า
Three. And wipe your hands with alcohol gel.
Three. Wipe your hand with alcohol gel. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
Four. Keep social distancing.
Four. Keep social distancing. เว้นระยะห่างทางสังคม นักเรียนอ่านและแปล conversation เสร็จแล้ว เรื่องวันนี้ที่จะเรียนเป็นเรื่องใหม่อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นเรื่องอะไรมาดูกันเลยค่ะ อ่า เรื่องที่จะเรียนในวันนี้เป็นเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ นักเรียนขาตอนที่เราเรียนสดด้วยกันที่เราซูมด้วยกัน teacher ได้สอนเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปแล้ว อ่ะ วันนี้ teacher จะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของสมัยประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาลับสมองกันก่อน วันนี้มีอยู่สี่ข้อเหมือนเดิม Step one quiz นะคะ ลับสมอง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือเครื่องมือในยุคหินใหม่ คำถามข้อนี้เป็นคำถามจากความรู้เดิมนะคะ นักเรียนเขียนคำตอบลงไปค่ะ เขียนทุกคนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ปัจจัยที่ทำให้เกิดการพัฒนาจากหมู่บ้านเป็นเมืองแล้วก็เป็นแคว้นเนี่ยคืออะไรนะคะ keyword คือคำว่าปัจจัยไหน ที่ทำให้เกิดการพัฒนาจากหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ขึ้นไปเป็นเมืองแล้วก็ขึ้นไปเป็นแคว้น ผู้คนในชุมชนมีความรู้ หรือว่าผู้คนในชุมชนมีความน่าเกรงขาม นักเรียนเขียนคำตอบลงไปค่ะ คำว่าน่าเกรงขามหมายถึงว่าดูน่ากลัว น่าหวาดกลัว น่าให้ความเคารพ ประมาณนี้ค่ะนักเรียนต่อไปข้อที่สามค่ะ อันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะนักเรียน อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาค อ่า นักเรียนรู้หรือเปล่า ห้าภาคหรือหกภาค เขียนคำตอบค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสี่ อ่านโจทย์นะคะ ประเทศใดในอาเซียนมีประชากรมากที่สุด คำถามเป็นคำถามเกี่ยวกับอาเซียนค่ะ keyword คือคำว่าประชากรมากที่สุด ฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซีย นักเรียนเขียนคำตอบเลยค่ะเสร็จหรือยังคะนักเรียน ทำทันกันไหม ถ้าใครทำไม่ทันนะคะ ย้อนลงไปได้เลย ส่วนคนที่ทำเสร็จแล้ว เรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ข้อหนึ่ง เฉลยนะคะ ข้อใดคือเครื่องมือในยุคหินใหม่ อ่า เห็นรูปก็น่าจะรู้แล้วหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือขวานหินค่ะนักเรียน ถ้าใครตอบข้อนี้ถูกนะคะ เอาปากกาแดงเช็คถูกเลยค่ะนักเรียน ต่อไปข้อที่สอง ปัจจัยที่ทำให้พัฒนาจากหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยเป็นเมืองเป็นแคว้นนะคะ คืออะไร คำตอบก็คือคนในชุมชนมีความรู้มีความสามารถนะคะ เช็คถูก ต่อไปข้อที่สาม ประเทศไทยแบ่งออกเป็นกี่ภาคเฉลยนะคะ หกภาคค่ะ อ่า มาดูกันนี่ค่ะ เป็นภาพนะคะ นักเรียนดูเลยค่ะ นับเลยค่ะ มีหกไหม หนึ่ง คือภาคเหนือ สอง ตะวันออกเฉียงเหนือ สาม กลาง สี่ ตะวันตก ห้า ตะวันออก และหก ภาคใต้นะคะ อันนี้มีหกภาคนะคะ เช็คถูกเลยค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสี่ อ่ะ นักเรียนเห็นรูปแล้วอ่ะ นักเรียนคิดออกหรือเปล่าว่าประเทศอะไรนะคะ คำตอบคือประเทศอินโดนีเซียค่ะ มีประชากรมากที่สุดเลย ควิซกันเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้กี่คะแนนกันบ้างคะ เดี๋ยวเอาไว้มาบอก teacher ทีหลังนะ ถัดไป อ่า เรามาเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ใน step ทู ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมเลยก็คือ หนังสือประวัติศาสตร์ เตรียมขึ้นมาทุกคนนะคะ teacher จะวงวาดไฮไลท์ในหนังสือเท่านั้น ใครไม่มีตอนนี้รีบไปหยิบมาค่ะ ส่วนที่ใครเตรียมไว้แล้วเยี่ยมมากๆเลย นักเรียนเอาหนังสือเนี่ยขึ้นมาเปิดไปที่หน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ เรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ ไปต่อ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นเป็นแบบนี้ในหน้า สามสิบเจ็ด ให้นักเรียนเตรียมไฮไลท์ หรือใครไม่มีไฮไลท์ใช้สีไม้ได้ นักเรียนเตรียมขีดเส้นค่ะ พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์คืออะไร มันพัฒนายังไง นักเรียนขีดเส้นตรงนี้เลยค่ะ ผู้คนได้พัฒนาจากชุมชนขึ้นเป็นบ้านเมือง เป็นแคว้นและเป็นอาณาจักรค่ะ อ่า ขีดเส้นเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ การพัฒนาเนี่ย ก็คือการพัฒนาจากสิ่งเล็กๆ ไปจนถึงสิ่งใหญ่ๆ อย่างเช่นชุมชนนะคะ อ่า ก็มีขนาดเล็กกว่าเมือง เห็นไหมคะ เขาพัฒนาจากชุมชนที่เล็กๆ ขึ้นมาเป็นเมือง แต่เมืองไม่พอ เมืองเล็กกว่าแคว้นนะคะ เขาเลยพัฒนาเมืองมาเป็นแคว้น แต่แคว้นยังเล็กกว่าอาณาจักร อาณาจักรเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เขาจะพัฒนาจากสิ่งเล็กไปจนถึงสิ่งใหญ่ๆ ชุมชน ไปเมือง เมืองไปแคว้น และแคว้นไปอาณาจักรค่ะ ถัดไปค่ะนักเรียนยังไปที่หน้า สามสิบแปด นักเรียนขีดเส้นค่ะ การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ อ่ะ ต่อไปเรามาดูการดำเนินชีวิตของมนุษย์กันนะคะ ชุมชนเหล่านี้ค่ะ ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะ เขามีอะไร มีการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างชุมชนหลายๆแห่งค่ะ นักเรียนค่ะ ชุมชนนะคะ ตอนแรกเป็นชุมชน ชุมชนก็ไม่ได้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เขาเนี่ยมีการติดต่อและสัมพันธ์กันระหว่างชุมชนโน้นไปชุมชนนี้เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า การแลกเปลี่ยนสินค้าทำให้เกิดความเจริญค่ะ นักเรียนค่ะ อ่ะ มาดูขีดเส้นค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการพัฒนามีอะไรบ้าง นักเรียนไปดูค่ะนะคะ เกิดการพัฒนาจากชุมชนเนี่ยค่ะ ไปเป็นเมืองไปเป็นแคว้นเนี่ยค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้าง ยังอยู่กันที่หน้าเดิมนะคะ ที่หน้า สามสิบแปด เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดการพัฒนากันดีกว่าค่ะ นักเรียนวงกลมค่ะ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในที่ทำให้เกิดการพัฒนามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ ขีดเส้นเลย สภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ผู้คนในชุมชนมีความรู้มีความสามารถ พูดง่ายๆก็คือคนในชุมชนเขาเก่งขึ้นนะคะ คนในชุมชนเขามีความรู้มีความสามารถแล้วก็เก่งค่ะ เขามีความรู้ยังไงนะคะ เช่นนักเรียนวงกลมนะคะ รู้จักระบบการจัดการน้ำ การทำคูน้ำคันดินด้วยนะคะ รวมไปถึงขุดบ่อน้ำ แล้วก็ขุดคลอง อ่า นะคะ ต้องมีความรู้ มีความสามารถนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เลยจัดทำระบบต่างๆ จัดการน้ำด้วย ขุดบ่อน้ำด้วยนะคะ ก็เกิดการพัฒนาขึ้นนะคะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สาม ขีดเส้น ที่ตั้งของชุมชนมีความเหมาะสมค่ะ ที่ตั้งของชุมชนมีความเหมาะสมยังไงก็คือนักเรียนวงกลมค่ะ อยู่บนเส้นทาง ติดต่อกับเมืองต่างๆนะคะ เช่น เช่นนะคะ วงกลมตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำ นักเรียนบริเวณปากแม่น้ำก็คือบริเวณที่มันใกล้กับพวกที่มันเป็นทะเล การที่ชุมชนของเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆทะเลนะคะ ทำให้มีเรือเข้ามาแล้วก็ค้าขายแลกเปลี่ยนระหว่างกัน เรือมาค้าขายเราได้เงินนะคะ ทำให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ขีดเส้น ผู้คนมีอาศัยอยู่มากนะคะ ชุมชนมีคนอาศัยอยู่มากอะค่ะ เนาะ แล้วก็มีการปกครองที่ดี มีกำลังไพร่พลที่เข้มแข็งค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูปัจจัยภายนอกกันบ้าง ปัจจัยภายนอกมีแค่สองข้อนะคะ นักเรียนวงกลมปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกมีอะไรนักเรียนขีดเส้นค่ะ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของดินแดนไทย พบว่าเป็นเส้นทางเดินเรือนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะ เหมาะสมก่อต่อการติดต่อค้าขายอ่ะ teacher บอกแล้วเห็นไหมคะว่าการที่ชุมชนของเราเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำใกล้ๆทะเลนะคะ ก็มีเรือเข้ามาทำให้มีการติดต่อค้าขายต่างๆนะคะ เกิดเงินขึ้นมาในชุมชนนะคะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลย ต่อไปข้อที่สอง ชุมชนเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลาย เป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ นักเรียนขีดเส้นตามเลยนะคะ เอ่อ การที่เรามีสินค้าเนี่ยขายเยอะๆหลากหลายชนิดนะคะ ก็ทำให้มีพ่อค้ามีคนสนใจอยากที่จะเข้ามาซื้อมากขึ้น ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนักเรียนหน้าสามสิบเก้า อ่า มาแล้วนะหน้าสามสิบเก้าเรามาดูเมืองและแคว้นโบราณในดินแดนไทยกันดีกว่านะเมืองโบราณในดินแดนไทยจะมีอะไรบ้างนะคะ teacher บอกเลยว่าชื่อเนี่ยไม่คุ้นหูเลยนะนักเรียน อ่ะ ขีดเส้นก่อน เมืองโบราณในดินแดนไทยค่ะ ขีดเส้นข้างล่าง เมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ teacher ขอภาคเดียวนะนะคะ แค่ภาคเดียวชื่อก็แปลกแล้วนักเรียน นักเรียนมาดูค่ะเมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมืองสำคัญได้แก่อะไรวงกลมค่ะนักเรียน โอ้โห เมืองฟ้าแดดสงยาง คืออะไรนะคะ teacher ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เดี๋ยวจะพาไปรู้จักในวันนี้ค่ะ แล้วก็เมืองจำปาสี โอ้โห ชื่อแปลกเหมือนกันนะคะ ไม่เคยได้ยิน เมืองเสมา แล้วก็เมืองพิมาย เมืองพิมายนี้ teacher เคยได้ยินอยู่นะคะโอ้โห นักเรียน มีสี่เมืองโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้แค่ภาคเดียวนะคะ มีตั้งสี่เมือง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตั้งของเมืองนี้กันดีกว่า นักเรียนเปิดหน้า สี่สิบ ค่ะ อันนี้คือแผนแผนที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อกี้นะคะ นักเรียนมาดูเมืองที่ชื่อแปลกที่สุดก็คือเมืองฟ้าแดดสงยางนะคะ บริเวณที่ตั้งเขาก็จะอยู่ตรงนี้ฟ้าแดดสงยางเนี่ยเป็นเมืองโบราณค่ะนักเรียน ปัจจุบันเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ไปแล้วนะคะ เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ไปแล้ว ต่อไปเมืองจำปาสีตั้งอยู่บริเวณนี้ค่ะนักเรียน เขาพัฒนาจากชุมชนโบราณในลุ่มน้ำชีนะคะ ปัจจุบันเมืองจำปาสีเนี่ยเป็นจังหวัดมหาสารคามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนักเรียน ต่อมาเมืองเสมาอ่าอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ เมืองเสมานะคะ ปัจจุบันเป็นจังหวัดนครราชสีมา ต่อไปเมืองพิมายตั้งอยู่บริเวณนี้นักเรียนอ่ะใกล้ๆกันนะใกล้ๆกับเมืองเสมาเมืองพิมายเนี่ย ปัจจุบันนะนักเรียนอยู่ในเขตอำเภอพิมายนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะนักเรียนค่ะโอ้โหชื่อแปลกมากเลยนะคะนี่ภาพเมืองเก่าโบราณก็จะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนต่อไปเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะอ่ะนักเรียน teacher ขอถามเรื่องหนึ่งเมืองฟ้าแดดสงยางเป็นชื่อที่ teacher ไม่คุ้นเลย อ่ะ teacher ได้ไปค้นจากอินเทอร์เน็ตมาเขามีตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางด้วยเนี่ยตำนานเมืองนี้ด้วยนะคะว่าทำไมถึงชื่อว่าเมืองฟ้าแดด อ่ะเดี๋ยว teacher จะพาไปดูตำนานเรื่องนี้แต่ก่อนที่จะไปดูตำนานเรื่องนี้เรามาสรุปกันก่อนดีกว่า อ่ะ สรุป keyword สำคัญวันนี้ที่เราเรียนนะคะก็คือเราเรียนเรื่องพัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิด การพัฒนาเนี่ยมีอะไรบ้างนักเรียนมาดูค่ะ หนึ่ง ปัจจัยภายใน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์อันนี้ teacher สรุปกระชับให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ผู้คนในชุมชนมีความรู้ แล้วก็ที่ตั้งในชุมชนมีความเหมาะสมนะคะเช่นตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเนาะมีเรือเดินสมุทรเข้ามาค้าขายนะคะอุดมแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆแล้วต่อไปอันที่สี่มีการปกครองที่ดีมีกำลังคนที่เยอะ นะคะต่อไปปัจจัยภายนอกค่ะนักเรียนปัจจัยภายนอก มีสองอย่างนะคะภูมิศาสตร์เหมาะแก่การค้าขายสรุปให้สั้นๆเนาะภูมิศาสตร์เหมาะแก่การค้าขายแล้วก็ชุมชนมีสินค้าที่หลากหลายเป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ นะคะเดี๋ยวนักเรียนต้องทำงานนี้ส่ง teacher ด้วยนะอ่ะแต่ก่อนเมื่อกี้ติดค้างกันอยู่ตรงที่เมืองฟ้าแดดสงยางใช่ไหมชื่อมันแปลกมากนักเรียนนะคะแล้วก็มีตำนานด้วยว่าทำไมถึงเป็นชื่อเมืองนี้เดี๋ยวเราไปดูตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางกันเลยค่ะนักเรียน
ตำนานเมืองฟ้าแดด เออ วันนี้อากาศดีจริงๆเลย
คุณตาครับ คุณตา คุณตาอยู่ไหมครับ
อ๋อตาอยู่บนบ้านขึ้นมาสิ
สวัสดีครับคุณตา
อ้าว เจ้ากล้านี่เอง ไปยังไงมายังไงล่ะ ถึงมาหาตาได้เนี่ย
เอ่อ ผมมีเรื่องจะมาถามคุณตาหน่อยนะครับ
อ้าว เรื่องอะไร บอกตามาสิ
ผมอยากรู้ประวัติความเป็นมาของเมืองฟ้าแดดครับ
อืม ได้สิ พร้อมหรือยังล่ะ
ผมพร้อมแล้วครับ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ในยุคอดีตของชาวอีสาน ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองฟ้าแดด เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง มีความอุดมสมบูรณ์มาก ผู้ปกครองเมืองคือพญาฟ้าแดด มีพระมเหสีชื่อนางจันทาเทวี หรือนางเขียวค่อม ทั้งสองพระองค์มีพระธิดาแสนสวยชื่อว่าพระธิดาฟ้าหยาด หรือนางฟ้าหยาด เป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงามมาก เป็นที่หวงแหนของพระราชบิดาและพระราชมารดามากยิ่งนัก เล่าลือกันว่าพระนางรูปร่างสวยงามดั่งสวรรค์สร้าง พญาฟ้าแดดนั้นหวงพระธิดาฟ้าหยาดราวกับจงอางหวงไข่เลยทีเดียว พระองค์ได้มีพระราชโองการห้ามไม่ให้ผู้ชายคนใดเข้าไปในเขตสวนอุทยานและปราสาทของนางอย่างเด็ดขาด ใครฝ่าฝืนมีโทษประหาร เมืองฟ้าแดดมีเมืองลูกหลวงคือเมืองสงยาง มีต้นยางสูงใหญ่และสวยงามอยู่รายรอบ บางทีก็เรียกเมืองสูงยาง ซึ่งเมืองทั้งสองอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลเมตร สามารถช่วยเหลือและป้องกันอริราชศัตรูที่จะมารุกรานได้อย่างสะดวก คนเลยนิยมเรียกรวมกันว่าเมืองฟ้าแดดสูงยาง หรือเมืองฟ้าแดดสูงยางนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วเนาะกับคลิปวิดีโอตำนานเมืองฟ้าแดดส่งยางนะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะก็สรุปได้ใจความว่าเหตุผลที่ชื่อว่าเมืองฟ้าแดดส่งยางเนี่ยก็เพราะว่า มีเมืองเมืองนึงชื่อว่าเมืองฟ้าแดดอยู่แล้วแล้วเมืองฟ้าแดดนี้นะคะก็คือมีเมืองที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะชื่อว่าเมืองสงยางเมืองสงยางเนี่ยนะคะที่เรียกว่าสงยางเพราะว่าเขาปลูกต้นยางไว้เยอะ อืมคนเลยเรียกติดว่าสงยางหรือว่าสูงยางเนาะคำว่ายางมาจากต้นยางที่เขาปลูกไว้นะคะซึ่งเมืองฟ้าแดดกับเมืองสงยางตรงเนี้ยค่ะเขาเหมือนเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันมีอะไรก็จะช่วยเหลือกันนะคะคนก็เลยเรียกเรียกติดกันมานะคะเป็นคู่กันว่าเมืองฟ้าแดดสงยาง นะคะอ่านักเรียนค่ะรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะ teacher เอารูปเมืองฟ้าแดดส่งยางมาให้นะอันนี้เป็นรูปเมืองปัจจุบันนะคะร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะตามภาพเลยนะคะอันนี้คือภาพ ปัจจุบัน ต่อไปค่ะนักเรียนเรามาเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรากันดีกว่า วันนี้เชอร์มีแบบฝึกหัดให้ทำนะ ไปดูเลย อ่านคำชี้แจงค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนทำ mind map พัฒนาการของมนุษย์สมัยประวัติศาสตร์ ลงในกระดาษ เอ สี่ หรือว่านักเรียนจะทำลงสมุดก็ได้นะ พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงาม teacher เก็บคะแนน สิบ คะแนนนะคะ mind map ตรงนี้นะคะนักเรียน นักเรียนออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ลงสีเขียนวาดรูประบายสีอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียน teacher จะพิจารณาจาก ตัวหนังสือ เขียนถูกเขียนผิดไหมนะคะ แล้วก็พิจารณาจากความสวยงามด้วยนะคะ นักเรียนทำกันด้วยทุกคนนะ ถ้าหากนักเรียนทำ mind map เสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูป อัพลงเป็นอัลบั้มไว้ในกลุ่มไลน์เลยนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่อะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะ teacher จะได้ง่ายต่อการตรวจแล้วก็ตามงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วฝากให้นักเรียนทำงานด้วยทุกคนเลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ตั้งใจสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย